Find a place for you and I.
Salam, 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 salam.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه اهتدى بهداه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอแสดงความยินดี ในนาม White Channel นะครับต่อพี่น้อง มุสลิมและมุสลิมะประชาชาติอิสลาม แล้วก็มนุษยชาติทุกคนนะครับ เนื่องด้วย โอกาสอันประเสริฐอันศักดิ์สิทธิ์ที่ โลกกำลังคอยต้อนรับอยู่นะครับนั่นก็คือ เดือนซุลฮิจญะห์ที่พวกเราทั้งหลาย จะต้องมาเฝ้า ดูฮิลาลจันเสี้ยว ของเดือนซุลฮิจญะห์ตั้งแต่ วันอาทิตย์ ที่สิบสามกันยายนเป็นต้นไปนะครับ โดย วันอาทิตย์ที่สิบสามนี่นะครับ หลังอัสรีเนี่ยก็จะมีรายการพิเศษ ของ White Channel นะครับที่จะเฝ้า ดูฮิลาลจันเสี้ยวของเดือนซุลฮิจญะห์ ซึ่งนักวิชาการ ของบอชริอะห์ก็จะมารวมตัวกัน นะครับมาอยู่กับพี่น้องเนี่ยทั้งคืนเลยครับตั้งแต่หลังอัสรีถึงห้าทุ่มอาจจะเที่ยงคืนด้วยซ้ำไป วัตถุประสงค์ในการติดตามฮิลาลจันเซียว โดยคณะกรรมการติดตามฮิลาลจันเซียวตามปฏิทินอิสลามแห่งประเทศไทยคตจ.จะมาทำหน้าที่ ติดตามฮิลาลจันเซียวภายในประเทศและต่างประเทศด้วย เอ่อถ้าได้เห็นนะครับพี่น้องพี่น้องต้องต้องช่วยกันติดตามด้วยนะครับถ้าได้เห็น แม้ว่าจะในประเทศหรือต่างประเทศเนี่ย วันที่สิบสามที่ถือว่าเป็นวันที่สิบเก้าซุลกอดะห์นั้นก็จะเป็นวันสุดท้ายของซุลกอดะห์ วันจันทร์ที่สิบสี่ก็จะเป็นวันที่หนึ่ง ของซุลฮิจญะห์ นั้นหมายความว่าเราจะนับสิบวันจากวันที่สิบสี่เนี่ย ยี่สิบสี่กันยายนซึ่งตรงกับวันพฤหัสบดีก็จะเป็นวันที่สิบซุลฮิจญะห์คืออีดุลอัฎฮาของปีฮิจเราะห์ศักราชหนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบหก หากวันที่สิบสามกันยายนนี้เราไม่เห็นฮิลาลในประเทศหรือต่างประเทศก็ตามนะครับ วันที่สิบสี่วันจันทร์ที่สิบสี่กันยายนก็จะนับเป็นวันที่สามสิบซุลกอดะห์เดือนซุลกอดะห์ ฮิจเราะห์ศักราชหนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบหก แล้ววันอังคารที่สิบห้ากันยายน พุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ก็จะเป็นวันที่ หนึ่งซุลฮิจญะห์ แล้ววันที่สิบห้าก็จะเป็นอีดุลอัฎฮา วันศุกร์ที่สิบห้าก็จะเป็นอีดุลอัฎฮาวันวุกูฟก็จะเป็นวันที่สิบสี่ ก็พี่น้อง จัดตารางกิจกรรมของพี่น้องในช่วง เดือนฮิจญะห์หรือจะเป็นช่วง ปลายเดือนกันยายน ของปีนี้นะครับก็จะเต็มไปด้วยกิจกรรมของเดือนซุลฮิจญะห์ อ่าเพราะหลังจากอีดเนี่ยนะแม้ว่าจะเป็นวันที่สิบสี่หรือวันที่สิบห้าเนี่ย วันที่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดเนี่ยนะครับก็จะเป็นวันตัชรีก สามวันหลังวันอีดนี่นะครับก็จะเป็นกิจกรรม สังสรรค์ กิจกรรมทำอิบาดะห์ และอื่นๆสำหรับพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายนะครับเพราะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าอัยยามุตัชรีกอัยยามุอัคลินวะชุรบินวะซิกริน วันตัชรีกวันแห่งตัชรีกนั้นคือสามวันหลังอีดอัฎฮาวันที่สิบนั้น เป็นวันแห่งการรับประทานอาหารรับประทานเครื่องดื่มที่ฮาลาลและเป็นวันแห่งการรำลึกซิกรุลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับ White Channel นะครับในฐานะที่เป็นสื่อที่ อยู่ใกล้ชิดกับพี่น้อง แล้วก็นำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับหลักการศาสนา อันที่จะนำไปสู่การปฏิบัติปรับปรุงและแก้ไข ชีวิตของเราในให้สอดคล้องกับหลักการศาสนามากขึ้นนะครับ ใครขอให้พี่น้องทุกท่านนะครับได้ใส่ใจ แล้วก็มีความสนใจ นะครับในเทศกาลอันประเสริฐของเดือนซุลฮิจญะห์โดยเฉพาะในสิบวันแรกของซุลฮิจญะห์ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ในหะดีษที่บันทึกโดยอิหม่ามบุคอรีและมุสลิม ว่ามามินอัยยามินอัลอามัลุศศอลิฮุฟีฮาอะฮับบุอินดัลลอฮิมินฮาซิลอัชรยะนีลอูวลมินซิลฮิจญะห์ قالوا ولا الجهاد في سبيل الله يا رسول الله قال ولا الجهاد إلا رجلا خرج من بيته بنفسه وماله ولم يرجع من ذلك بشيء นบีบอกว่าในสิบวันแรกของซุลฮิจญะห์เนี่ยไม่มีการงาน ที่ประเสริฐ ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงโปรดและรักยิ่งชอบยิ่ง ดีกว่าการทำความดี ในสิบวันแรกเนี่ย ไม่มีวันใดๆในตลอดปีนะครับตลอดปีอิสลามนี่ก็สามร้อยห้าสิบกว่าวันเนี่ย ไม่มีการงานที่จะทำแล้วก็อัลลอฮ์จะชอบมากที่สุดเนี่ยมากกว่าการที่ทำความดีในสิบวันแรกอัลลอฮ์จะชอบมากมากกว่า แสดงว่าทำซอดากอฮ์ในสิบวันแรกอัลลอฮ์จะชอบมากกว่าทำซอดากอฮ์ในวันอื่น แสดงว่าถือศีลอดในสิบวันแรกยกเว้นวันอีดนะครับ อัลลอฮ์จะชอบมากกว่าถือศีลอดวันอื่น แสดงว่าการละหมาดในสิบวันแรกอัลลอฮ์จะชอบมากกว่าวันอื่น แสดงว่าเชือดกุรบาน เชือดสัตว์ถวายเนี่ยอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราจะชอบใน ในอีดุลอัฎฮานี่มากกว่าวันอื่น ว่าฮะลุมมะญัรเราะห์ แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เทียบได้นะครับกับ คำศัพท์กว้างอันกว้างที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกไว้ นะครับในทำนองนี้นะครับ อยากให้ผู้ศรัทธาทั้งหลายนี่นะครับได้ ได้มีการใส่ใจแล้วก็มีความ มีความกระตือรือร้นนะครับใน <coughs> ในการทำความดีในสิบวันแรกของของซุลฮิจญะห์ แล้วก็ในเวลาต่อต่อไปนี้ของสลามยามเย็นนะครับก็จะเปิดสายให้พี่น้องเนี่ยได้โทรมาถามเกี่ยวกับฟิกฮุลอิบาดาตความรู้เกี่ยวกับการประกอบศาสนกิจ นะครับในสิบวันแรก อะไรที่พี่น้องได้สงสัยเกี่ยวกับการทำอิบาดะห์ นะครับขึ้นหมายเลขโทรศัพท์ได้เลยครับ อะไรที่พี่น้องได้สงสัยอะไรที่พี่น้องอยากสอบถามอะไรที่พี่น้องอยาก ได้ เพิ่มความรู้ นะครับแม้ว่าจะ เกี่ยวกับเรื่องสิบวันหรือเกี่ยวกับเรื่องอิดุลอัฎฮาหรือเกี่ยวกับเรื่องกุรบาน นะครับ White Channel ช่วงนี้นะครับยินดีรับใช้พี่น้องในการ ให้บริการความรู้อย่างใกล้ชิดกับพี่น้อง อัลลอฮ์ให้เรานะครับได้มีเทคโนโลยีแบบนี้แล้วก็พี่น้องได้สนับสนุน นะครับการทำงานของเรา เราก็รู้สึกในความรับผิดชอบที่จะต้อง ให้เทคโนโลยีที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับเราเนี่ยได้เป็นประโยชน์ สำหรับมวลผู้ศรัทธาทั้งหลาย แล้วก็สิ่งที่อยากจะให้พี่น้องได้รณรงค์เช่นเดียวกันนะก็คือการ จองส่วนกุรบานกับสหกรณ์อิสลามอามานะห์ ซึ่ง เราตั้งเป้าไว้นะครับประมาณหนึ่งร้อยตัว เดี๋ยวนี้ได้แล้วเนี่ยประมาณห้าสิบตัว นะครับ ตั้งเป้าไว้นี่หนึ่งร้อยตัว เราส่วนมากนี่เราก็จะไปแจก แจกทั้งตัวเลยนะครับตาม ชุมชน มัสยิด โรงเรียนสถาบันต่างๆที่ดูแล คนยากจนคนขัดสน ตลอดจนครอบครัวยากไร้ที่มูลนิธิมุสลิมเพื่อดูแลอยู่ประมาณหกสิบครอบครัว นะครับ อยากให้พี่น้องได้มีส่วนร่วมนะครับในการ <coughs> จองส่วนกุรบานกับสหกรณ์อิสลามนะส่วนละ สี่พัน บาท นะครับ สี่พัน บาทนี้รวมค่าทำด้วยนะครับท่านต้องการเนื้อก็บอกเจ้าหน้าที่ นะครับซึ่งรายละเอียดการสอบถามเรื่องบัญชีนะครับนี่อยู่ข้างล่างนะครับ อยู่ เนี่ยหมายเลขบัญชีตั้งเบอร์โทรศัพท์ด้วยนะครับ หมายเลขบัญชีมีปะ ไม่ใช่นี่เบอร์โทรศัพท์อย่างเดียว หมายเลขบัญชีเดี๋ยวพี่น้องคุยกับเจ้าหน้าที่ นะครับนี่หมายเลขโทรศัพท์อย่างเดียวนะครับศูนย์ แปด หนึ่ สี่ สอง เจ็ด หนึ่ง สี่ ศูนย์ สาม และ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า ห้า สี่ สี่ สอง ห้า สี่ และ ศูนย์ สอง เจ็ด สาม หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง หก อันนี้เบอร์ของอามานะเขานะพี่น้องก็โทรไปหาเจ้าหน้าที่ช่วงเวลาทำการก็ประมาณ เก้าโมงถึง สี่โมงนะครับ เวลาทำการของเขา พี่น้อง ไปจับจองหรือไป บอกว่าก่อนก่อนที่จะหมดนะครับหมดโควต้าของวัวที่เขาซื้อไว้นะครับที่เขาจองไว้ พอทั้งหมดแล้วเราก็จะปิดนะครับซึ่งจะต้อง เคลียร์ชัดเจนนะครับก่อนก่อนวันวูกุฟให้ได้ แล้ว White Channel ก็จะให้วันที่สิบสามนี่นะครับที่วันดูเดือนนี่ก็จะเป็น วันรณรงค์เรื่องกุรบานเหมือนกันนะครับให้พี่น้องได้เตรียมตัวได้เลยนะครับใครที่อยากจะจองวันนั้นก็เตรียมตัวไว้เลยนะครับส่วนละ สี่พัน บาทนะครับ ในช่วงนี้เราก็จะเห็นนะครับกระแสของ ความรู้วิชาการที่บรรดาครูบาอาจารย์และนักเผยแพร่อิสลามเนี่ย ให้ความรู้กับพี่น้องทั้งหลาย ในเรื่องความประเสริฐของสิบวันแรกของซุลฮิจญะห์เพราะมันเป็นภารกิจ เหมือนเดือนรอมฎอนเลยนะครับเราก็จะเห็นมีการรณรงค์ นะครับแต่สังคมของเรานี่ผ่านมามาช่วงนานนะครับไม่ค่อยมีการรณรงค์ในสิบวันแรกของซุลฮิจญะห์ แต่ตอนนี้เราเริ่มเห็นนะครับมีการฟื้นฟู ความเข้าใจที่ถูกต้องนะครับของคำสั่งสอนท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อิบาดะห์หลายอย่างที่เราไม่เคยรู้จักกันก็เริ่มรู้จักกันมากขึ้น การละหมาดขอฝน การละหมาดสุริยคาตการละหมาดจันทคาต การ เนี่ยทำอิบาดะห์ในสิบวันแรกของซุลฮิจญะห์รณรงค์ขยันทำอิบาดะห์ในสิบคืนสุดท้ายของเดือนรอมฎอนนี่ เหล่านี้แต่ก่อนนั้นไม่ค่อยมีการรณรงค์อิติกาฟอย่างเงี้ยอะไรหลายอย่างนะครับที่สังคมของเราเริ่มตื่นตัว มันเป็นสัญญาณที่ดีนะครับว่าสังคมของเรานี่มี มีความรู้มากขึ้นนะครับแล้วก็มีความสนใจมากขึ้นในหลักการศาสนา แล้วมันเป็นสัญสัญญาณที่ดีว่าสังคมอยู่ระหว่างการเปลี่ยนแปลง เราต้องการอะไรครับสื่อที่เราทำทำเพื่ออะไร เราสร้างโรงเรียนเพื่ออะไร สร้างมหาวิทยาลัยเราสร้างสถาบันการศึกษาก่อตั้งมูลนิธิ สมาคมเนี่ยเพื่ออะไรเพื่อเปลี่ยนแปลงสังคม สังคมจะได้ดีขึ้น สังคมน่าอยู่ สังคมมีคุณลักษณะ อันดีงามที่จะบ่งถึงอารยธรรมของมนุษย์ที่อาศัยอยู่ในสังคมนั้นๆนะครับศีลธรรม อิบาดะห์คุณงามความดีที่อิสลามได้นำเสนอกับประชาคมโลก เป็นคำตอบที่ดีที่สุดและเป็นคำตอบสุดท้ายนะครับที่ไม่น่าจะมีคำตอบดีกว่าคำตอบของอิสลามนะครับในการปฏิรูปในการแก้ไขปัญหาต่างๆของสังคม อันนี้อย่างแน่นอน สังคมมุสลิมนะครับที่ยึดมั่นในหลักการศาสนาที่ประคับประคองคำสั่งสอนของอิสลาม จากอัลกุรอาน และพระวจนะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ก็จะเป็นสังคมที่มีความเข้มแข็งสังคมที่ปราศจากมลทินปราศจากอบายมุข แล้วสังคมที่มี อบายมุขสังคมที่มี มลทิน สังคมที่มีความสกรปรก ก็ล้วนแล้วเป็นสังคมที่ขาด คำสั่งสอน ขาดหลักการ จากอัลกุรอานและพระวจนะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม คำตอบอย่างอื่นไม่ไม่น่าจะ ตอบข้อสงสัยนี้ได้ ว่าทำไมสังคมนี้มียาเสพติด ทำไมชุมชนนี้มียาเสพติด ทำไมครอบครัวนี้ ลูกหลานชอบไปคาราโอเกะไปฟังคาราโอเกะ ทำไมครอบครัวนี้ผู้นำครอบครัว อะชอบสูบบุหรี่ลูกก็สูบบุหรี่ เพราะอะไร ก็ปล่อยปละละเลยคำสั่งสอนนะครับ ไม่ใส่ใจคำสั่งสอนนะครับ แล้วทางออกนี่คืออะไร ทางออกนี่โดยธรรมชาตินะครับจะเลิกความชั่วโดยกระทันหันนี่มันก็ยาก แต่สูตรที่ดีที่สุดนี่ที่ท่านนบีใช้นี่คืออัดฉีดอีมาน ไปเรื่อยๆอัดฉีดอีมานไปเรื่อยๆ เปิดไว้แชนแนลนะครับเปิดแชร์ไว้นะครับ คนที่สูบบุหรี่เดี๋ยวก็จะไม่สูบ คนที่ชอบไปคาราโอเกะเดี๋ยวก็ไม่ไป มุสลิมาที่ไม่คุมฮิญาบเดี๋ยวก็คุม วัยรุ่นเยาวชนที่ไม่เอาไหนไม่ชอบ อ่านกุรอานไม่ชอบเรียนรู้เดี๋ยวก็เรียนรู้ นะครับ อย่าบอกว่าโอ้เด็กนี่มันไม่ไม่ดูหรอกไม่ไม่ฟังหรอกไม่ไม่ไม่เปิดหรอก เราอย่าไปสรุปสิครับฮิดายะห์ไม่ได้อยู่ที่มือของเราไม่ได้อยู่ที่รีโมทของท่าน รีโมทที่แท้จริงเนี่ยรีโมทที่มันเปิดล็อกหัวใจของผู้คนทั้งหลายนี่อยู่ที่พระผู้เป็นเจ้า อินนะกะลาตะฮดีมันอะฮบับตะ วะลากินนัลลอฮะยะฮดีมันยะชา เจ้าไม่มีสิทธิ์หรอกที่จะให้ฮิดายะห์ใคร ที่เจ้าชอบอย่างเดียว แต่ฮิดายะห์นั้นย่อม ย่อมเป็นพระประสงค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺอัลลอฮฺเท่านั้นนะ ที่จะประสงค์ที่จะบัญชาว่าใครจะฮิดายะห์ไม่ฮิดายะห์ ดังนั้นเราปล่อยสิครับให้คำดำรัสของอัลลอฮ์ ให้กระแสอีมานที่พระผู้เป็นเจ้าได้ส่งมานี่ผ่านคลื่นของทีวีนี่แหละครับ พี่น้องเปิดไว้เลยนะครับเส้นทางสีขาวที่ท่านนบีฝากไว้กับเรานี่ White Channel อาสาที่จะแปรรูป เส้นทางสีขาวเนี่ยให้เป็นคลื่น ผ่านบรรยายรายการรูปแบบการนำเสนอที่ทันสมัยที่พี่น้องได้เห็นทั้งหมดเนี่ยนี่สลามยามเช้าสลามยามเย็นซิรอตุลมุสตะกีมท่านถามอิสลามตอบอะ ดอกไม้แห่งอิสลาม กิตาบุลลอฮ์และสุนนะห์รายการต่างๆที่พี่น้องได้ชมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในวัชนะล้วนแล้วเป็นคำสั่งสอนที่มาจากอัลกุรอานและหะดีษและเรามานำเสนอผ่านรูปแบบที่ทันสมัย ครับมีสาย เข้ามาก็เชิญเลยนะครับก็อยากให้พี่น้องได้มา ร่วมกิจกรรมกันนะครับอัสสลามุอะลัยกุมครับ
วะอะลัยกุมุสสลาม
ครับจากไหนครับ
จากสตูลค่ะ
จากสตูลเชิญเลยครับวันที่สามตุลาที่สตูลเชิญงานไว้เชิญด้วยนะครับ
ค่ะ
อินชาอัลลอฮ์ครับเชิญครับ
อ่า ถูกใจคำพูดของเชคมากที่เชค
ว่า
พูดผ่านมาเมื่อกี้ว่ารีโมทไม่ใช่อยู่ที่มือของท่านอยู่ที่พระผู้เป็นเจ้า
โอ้ แน่นอน
ขอบคุณมากเลยค่ะที่ได้ยินคำนี้อยากได้ยินบ่อยๆ
แน่นอน ครับมีประสบการณ์อะไรจะแลกเปลี่ยนไหมครับเกี่ยวกับการชม
อ่า
White Channel
คือ มีคำถามแต่ว่าจะขอถ้าเช็คจะให้จะให้มีแลกเปลี่ยนคำชมก็คือ
เชิญเลยครับ
เอ่อ คิดว่ามีมีการพัฒนาขึ้นดีมากเพราะติดตามตลอด แล้วก็ แล้วก็มีมีรายการดีๆเสริมขึ้นมาแล้วก็
อัลฮัมดุลิลลาห์
ระดับอาจารย์ก็โอเคทุกคนเลย
อัลฮัมดุลิลลาห์
คือคือคือชอบมากๆชอบถูกใจ ทั้ง คำพูดการ การปรับปรุงทุกสิ่งทุกอย่าง เอ่อ คือคือเต็มร้อยเต็มร้อยก็แล้วกัน
อัลฮัมดุลิลลาห์ครับขอบคุณมากครับก็ก็ก็ช่วยขอดุอาด้วยนะครับ
คือ ค่ะค่ะ
แล้วหากมีข้อบกพร่องอะไรนี่ก็ต้องบอกต้องเตือนด้วยนะอ่าชอบก็ชอบเผื่อเผื่อไว้ด้วยนะครับชอบเผื่อว่ามีอะไรผิดนะจะได้จะได้เตือนแต่บางทีชอบเต็มร้อยแล้วก็พอผิดอะไรก็ไม่กล้าเตือนกันก็เสียหายเหมือนกันครับ ครับ
คือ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 ก็คิดว่าคิดว่าไม่มีนะคะถ้าถ้ามีก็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 คิดว่าปรับปรุงปรับปรุงขึ้นมาก็โอเคท
อินชาอัลลอฮ์ เตือน อินชาอัลลอฮ์อินชาอัลลอฮ์คีรับ
่ ค่ะเช็คจะขอถามเช็คว่า
เชิญครับ
คือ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 ดิฉันเนียดเอาไว้คือคือเคยทำเลยนะที่ว่ากูบานวัวคือเคยเลี้ยงวัวเอาไว้สามเอ่อสามปี
อืม
อ่างวัวพูดตัวหนึ่งก็สามปีตั้งใจทำกูบานแต่ว่าแต่ว่าเอ่อ ทำให้คนที่ตายไปแล้วก็ทำไม่ได้ใช่ไหมกูบาน ก็เลยก็เลยก็เลยขายแล้วก็เอาเงินนั้น ไปให้มัสยิด คือทำไปแล้วสองมัสยิดอ่านี่จะถึงนี้ก็มัสยิดที่สามเป็นบ้านเกิดของป้าเพราะป้าก็เสียไปแล้ว
อืม
แล้วก็ทำให้ทั้งฝ่ายฝ่ายป้าฝ่ายมะเพราะว่าหลานหลานโตขึ้นมาไม่ได้เห็นชายไม่ได้เห็นโต๊ะอย่างเงี้ย
อืม อืม
ทีนี้ทีนี้ก็จะถามเช็คว่าที่เนียดไว้ที่คิดที่ทำไปแล้วแล้วจะทำอีกนี้เอ่อมันมีผิดพลาดผิดพลาดไหม
ที่เราเนียดนี่หมายถึงว่าเราเราเราเอาตังที่ขายวัวไปแล้วก็ไปซอดาเกาะห์ให้มัสยิดเนี่ยโดยอุทิศผลบุญให้
ค่ะ
ให้ปะมะใช่ไหม
ค่ะค่ะ
อ่าถูกต้องครับโอเคครับ
คือคือทั้งฝ่ายป้าฝ่ายมะนี่ให้ครบเจ็ดคน
พูด
เจ็ดคนแล้วก็แล้วก็เอาเงินไปให้มัสยิดก็แล้วแต่โต๊ะอิหมัมกรรมการเขาทำอะไรเรื่องของเขาคือเราแค่เราเอารายชื่อฝ่ายปะฝ่ายมะญาติให้ครบเจ็ดคนแล้วก็ให้โต๊ะอิหมัมแล้วก็ให้เขาอ่านดูอาให้อย่างนี้ถูกต้องไหมเช็คช่วยช่วยแนะนำมาหน่อยถ้าผิดพลาดอะไรจะได้จะได้ที่จะทำครั้งที่สามจะได้ทำถูก
อืม คือคือคือเราบริจาคให้มัสยิดนี่ถ้าเราเจาะจงก็ดีนะเช่นเราเราบริจาคให้สร้างมัสยิดจะได้เป็นซอดาเกาะห์ญาริยะห์หรือสร้างโรงเรียนหรือเป็นทุนการศึกษาให้เด็กกำพร้าเด็กยากไร้ของสบุรุษ นะครับและไม่ต้องบอกให้อิหม่ามดูอาเลยนะครับเพราะเราเนียด ฮะดียะห์ซอดาเกาะห์นี้เนี่ยให้พ่อให้ปะมะแล้วนี่นะมันก็จะถึงแสดงว่าการงานที่เราได้ทำไว้เนี่ยมันมีมันมีผลที่งอกเงยมาเมื่อไหร่แล้วก็มันก็ถึงอัตโนมัติเลยถึงปามาเลยอิหม่ามไม่ต้องอ่านพิธีไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นนะครับ
อ๋อ
อิหม่ามไม่อิหม่ามไม่มีไม่มีขอโทษไม่ได้ว่าอิหม่ามนะอิหม่ามไม่มีประโยชน์ครับ ซอดาเกาะห์นี่เป็นการงานของเราที่จะต่อยอดผลบุญให้ปะมะอิหม่ามนี่มีอิหม่ามมีหน้าที่ ปฏิบัติเอาซอดาเกาะห์ไปจ่ายไปแจกจ่ายตามวัตถุประสงค์ที่เราได้บอกเขาเท่านั้นดูอาเขานี่ไม่มีผลนะครับ
อ๋อ อ๋อ อ๋อดูอาไม่เกี่ยวใช่ไหม
ไม่มีผลไม่มีผลนะครับไม่มีผลครับ
อ๋อ
นอกจากว่าอิหม่ามนี่ขอดุอาด้วยตัวเองอะนะแต่ไม่ใช่ว่าขอดุอาให้ซอดาเกาะห์นี่ถึงนะครับถ้าเงินนี่บริสุทธิ์และเราบริสุทธิ์ใจอะนะถึงนะครับอิหม่ามไม่ต้องขอก็ได้
ค่ะค่ะ ค่ะไม่ไม่คือที่ที่เอาเงินไปให้หม่อมก็บอกว่าเงินเงินเงินที่วากอบให้ให้โต๊ะให้ชายที่ที่ตายไปแล้ว
อืม
คือมันเป็นมันเป็นสิทธิ์ของมัสยิดแล้วจะไปซ่อมแซมตรงไหนไม่ว่าแต่ว่าที่ขอจากอิหม่ามก็คือว่าให้อ่านอ่าอ่านอ่านอะไรก็อ่านยาซีนอะไรนี่แหละฮาเดียไปให้อีกทีหนึ่งมันไม่ได้หรือเช็คอย่างนั้น
ไม่ได้จ้ะ ยิ่ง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 ให้ตังคือยิ่งบริจาคให้มัสยิดแล้วก็บอกว่าให้อ่านยาซีนอ่านอะไรดูอาแล้วก็อะไรอันนี้ไม่ได้เลยครับกะ
เลิก
ไม่มีแบบฉบับเหมือนที่ก้าบอกว่าไม่ทำไม่ทำกุรบานให้คนตายเพราะไม่มีแบบฉบับนะอันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ
อ๋อ
ไม่มีนะครับอัลลอฮ์บอกชัดเจนในกุรอานว่าอัลไลซะลิลอินซานิอิลลามาซะอามนุษย์เนี่ยไม่มีอะไรที่จะมีผลแก่เขานอกจากที่ที่ตัวเองขวนขวายเองสะสมไว้เองกระทำไว้เองอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรซอฮาบะนี่บอกว่าลายุศ็อลลียันอะฮัดุนอะอย่าให้มีใครมาละหมาดแทนใครนะ
อ๋อ
อย่าให้มีใครมาอ่านกุรอานแทนใครนะอย่าให้มีใครมาทำอิบาดะห์แทนไม่ได้แล้ว แต่สิ่งที่ศาสนาบอกว่าทำได้นี่คือซอดะกอฮ์ ซอดะกะตุนจาริยะห์วะลาดุนซอลิฮุนี่เราเราเนี่ยคือผลงานของป้ามาของโตของแชร์ของของชายอ่ะคุณปู่คุณย่าหรือคุณพ่อคุณแม่นี่นะครับเราเนี่ยคือผลงานของเขา
อ๋อ
เราจะทำความดีเขาก็ได้เราบริจาคอุทิศให้เขานี่เขาก็ได้แน่นอนไม่มีใครที่จะมาเขาคนอื่นนี่ไม่มีเกี่ยวไม่เกี่ยวอะไรนะครับกะ
อ๋อ อ๋อ
นี่แสดงว่าเราลงทุนนะนะไม่ต้องลงทุนอะไรมากมายนะครับ
อ๋อ
เราผ่านนี่ผ่านถนนนี่มีคนมิสกินเนี่ยเอาควักยี่สิบบาท นึกถึงป้ามะนะควักยี่สิบบาทโอ้อัลลอฮ์ซอดะกอนี้เนี่ยขอให้ยกให้ป้ามะถึงแล้วครับ
อ๋อ
ไม่ต้องมีพิธีไม่ต้องมีอิหม่ามไม่ต้องมีใครมาขอมาต่อยอดอะไรมาส่ง
อ๋อ
มารับเสด็จไปส่งนู่นส่งนั่นไม่มีครับ
อ๋อ
อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่
อ๋อเจ้าไม่ได้เรียนไม่ได้เรียนไม่รู้ค่ะเจ๊
รู้เบา อัลลอฮ์ไม่ไม่มีเรื่องนี้ไม่มีแบบฉบับเลยครับกะเรานี่อยากจะ
อ๋อ
เรานี่อยากจะทำงานกับอัลลอฮ์เนี่ยตรงเลยนะครับ ศาสนาเรานี่ไม่เหมือนศาสนาอื่นทุกอย่างต้องผ่านพิธีต้องผ่านนักศาสนาเขานี่ไม่ใช่อิสลามไม่ใช่
อ๋อ
อิสลามไม่ใช่อิสลามนี่เรากับอัลลอฮ์ไปไปตรงเลยไม่ต้องให้มีใครมา มามาขัดขวางนะครับกะนะ ขออัลลอฮ์ตอบแทนและขอให้อัลลอฮ์ได้ตอบรับคุณงามความดีของก้านะครับต่อไปนี่ง่ายแล้วนะจะอุทิศผลบุญให้ป้ามานี่ไม่ต้องทำอะไรยุ่งยากเลยนะควักเงินซอดะกอฮ์ไปบริจาคมัสยิดไม่ต้องบอกอิหม่ามอะไรเลยบอกอิหม่ามอิหม่ามไปไปจ่ายในเรื่องนี้แล้วจบแล้วนะแล้วก็กาก็กลับบ้านด้วยความสบายใจว่าอัลลอฮ์รู้แล้วและอัลลอฮ์รับซอดะกอฮ์แล้วไปส่งให้ป้ามาเรียบร้อยแล้ว
ค่ะอย่าอย่า อย่าซากุลคอยรอน อย่าอย่า อย่าอย่า อย่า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  อ๋อ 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 อัลฮัมดุลิลลาฮ์อัลฮัมดุลิลลาฮ์ยะซากัลลอฮุค็อยรอนชุกรอนชุกรอนชุกรอนอัลลอฮ์อะลัยกุมุสสลาม
จ้า อัลลอฮ์คุ้มครองกานะอัสสลามุอะลัยกุม ครับ อัลฮัมดุลิลลาห์ หมดเวลาพอดี ยังไงก็ตามก็อยากจะให้พี่น้องอย่าลืมนะครับว่าสิ่งที่ White Channel ต้องการ จากพี่น้องก็คือ การเปลี่ยนแปลงชีวิตเอาความรู้ที่ได้มาจาก White Channel ให้มันมีประโยชน์ ให้มัน เกิดวิชา ให้มันเกิดปัญญา และสิ่งที่จะได้มาจากสังคมนี่สังคมจะเปลี่ยนแปลง ลูกหลานเราจะเปลี่ยนแปลงครอบครัวของเราจะเปลี่ยนแปลงสังคมจะเป็นสังคมที่น่ารักมากเลยนะครับขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้พระองค์เนี่ยได้โปรดประทานความเตาฟีกฮิดายะห์ให้ผมพี่น้องผู้ชม มุสลิมีนและมุสลิมะทุกท่านได้เป็นคนดีของอัลลอฮ์ในสิบวันแรกของซุลฮิจญะห์และในวันอื่นๆด้วยขอให้พวกเราได้มีอารมณ์รักอิบาดะห์ชอบอิบาดะห์มีความสุขในการทำอิบาดะห์โดยทั่วกันครับวะซัลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
Find a place for you and I.
Salam, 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 salam.